อั้มพัชราภานางเอกสาวซุปตาขึ้นแท่นบิ๊กบอสสาวลุยธุรกิจเตรียมเปิดตลาดของกินอีกหนึ่งบทบาทสุดปัง นางเอกสาวซุปตาเบอร์ต้นของวงการบันเทิงอั้มพัชราภาชัยเชื้อนอกเหนือจากงานพรีเซนเตอร์งานละครแล้วอีกหนึ่งบทบาทของเธอคือการเป็นเจ้าของธุรกิจ และเธอคือบิ๊กบอส ซี อี โอ เจ้าของบริษัทผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพผลิตภัณฑ์สกินแคร์นอกจากนี้เธอ ยังมีธุรกิจจัดหานักแสดงนายแบบนางแบบเพื่อการถ่ายโฆษณาอีกด้วยต้องบอกว่าเป็นหมวกในมาดของนักธุรกิจนั้นอั้มพัชราภา ทำงานอย่างหนักทุ่มเท ตั้งใจทำอย่างเต็มที่หากเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจนยอดออเดอร์ล้นถล่มทลายเลยทีเดียว ล่าสุดอั้มพัชราภาเธอคือเจ้าแม่โปรเจกต์เตรียมเปิดตลาดเสิร์ฟของกินจากร้านอร่อย เพราะเธอเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าที่ลงมาทำธุรกิจตลาดของกินนั้นเธอ เป็นคนที่ชอบเดินตลาดและเธอคือนักช็อปตัวจริงจากภาพของบิ๊กบอสอั้มกับธุรกิจใหม่นี้เธอมีที่ปรึกษาตัวแม่ของวงการบันเทิงคือพี่เอสุภชัยแฟนคลับรอชมผลงานของอั้มพัชราภา ได้เลยเธอการันตีว่ามีแต่ร้านอร่อยแน่นอน